สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะพามาดูวิธีการดองต้นหอมนะคะ หลังจากเราปลูกใส่กระถางเยอะเกินไปแล้วนะคะ มีเยอะเราก็ถอนขายค่ะ เราถอนขายเป็นบางส่วนนะคะ บางส่วนเราก็จะทำการขยายปลูกทดแทนในส่วนที่เราทำการถอนขายไปนะคะ เราก็จะทำการปลูกไปกินไปขายไปวนไปแบบนี้นะคะ แต่ละวันเราก็จะเก็บใบแก่ที่เขาล้มไปล้มมาได้วันละเยอะๆแบบนี้ค่ะ เมื่อมีเยอะเราก็จะทำการดองนะคะ ซึ่งสูตรการดองนี้จะได้จากคุณยายที่สอนปลูกต้นหอมนั่นแหละค่ะ ท่านปลูกขายด้วยกินเองด้วยแล้วก็ดองขายด้วยนะคะ ซึ่งทำมานานแล้ว และท่านทำได้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่าวิธีทำทำแบบไหนนะคะ เป็นวิธีการดองแบบพื้นบ้านนะคะ ดองง่ายๆ ก่อนอื่นนะคะ พอเราได้ใบหอมมาเยอะๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมาเด็ดปลายเขาออกนะคะ ซึ่งปลายเขาจะเหลืองแล้วก็เหี่ยวแล้วนะคะ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่สดๆเขียวๆนะคะ
เอามาดอง
เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ เมื่อตัดเสร็จแล้วเราก็จะนำไปล้างค่ะ เนื่องจากเป็นผักที่เราปลูกเองนะคะ แล้วก็เก็บมาเองนะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดแค่รอบเดียวนะคะ หรือใครจะล้าง2รอบ3รอบก็แล้วแต่นะคะ ปกติแล้วเขาก็จะดองทั้งต้นละค่ะ แต่พอดีต้นเราเอาไว้ขายนะคะ แล้วในแต่ละวันเราทำการตกแต่งต้นหอมจะได้ใบแก่แบบนี้เยอะมากค่ะ เราก็เลยนำมาดองนะคะ หลังจากเราล้างเอาขี้ดินออกทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหยำกับเกลือนะคะ โดยเราจะใส่เกลือไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วแต่ปริมาณผักนะคะ ถ้าผักเยอะก็อาจจะใส่1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็นใบหอมนะคะ ก็ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่นะคะ เราก็ใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนวดแล้วก็ขยำขยำไปเรื่อยๆนะคะ หยำจนกว่าเขาจะมีน้ำสีเขียวๆออกมานะคะ เมื่อนวดไปสักพักผักเขาก็จะสลดแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีน้ำเขียวๆ แล้วก็มีฟองออกมาแบบนี้นิดหน่อยนะคะ แต่เราไม่ได้เอานะคะ น้ำอันนี้เราก็จะเททิ้งไปค่ะ เราก็จะเอาแต่ผักไว้ เสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำมาล้างออกสักรอบหนึ่งนะคะ
น้ำที่เราใช้ล้างนี่จะเป็นน้ำกินนะคะ
เราจะแกว่งผักในน้ำนิดนึง แล้วก็บีบน้ำออกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเอาข้าวเหนียวนะคะ สักเล็กน้อยประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ หรือครึ่งช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ แล้วแต่ปริมาณผักนะคะ มาละลายน้ำเล็กน้อยนะคะ แล้วก็หยำลงไป อันนี้เป็นน้ำกินนะคะ ใส่ลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ คลุกลงไปกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ เมื่อคลุกเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ให้ลองชิมดูความเค็มนะคะ ให้ออกเค็มหน่อยๆนะคะ ไม่ถึงขนาดเค็มมากค่ะ ให้ถึงเค็มพอดีนะคะ ชิมรสชาติใช้ได้แล้ว เราก็นำมาอัดใส่ขวดโหลเอาไว้แบบนี้นะคะ
ขั้นตอนในการใส่ขวดโหลลงไปนะคะ จะต้องกดผักลงไปเล็กน้อยนะคะ กดอัดลงไปเล็กน้อยค่ะ
คุณยายบอกว่าสามารถดองรวมกับผักอย่างอื่นได้ด้วยนะคะ เราก็เลยมาเก็บยอดผักเสี้ยนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปดองรวมกันกับต้นหอมนะคะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อยค่ะ โรยเมล็ดผักเสี้ยนลงไปตรงไหนก็ขึ้นตรงนั้นนะคะ ยอดกำลังอ่อนน่ากินเลยนะคะ รอบบ้านมีแต่ผักปลอดสารพิษทั้งนั้นเลยนะคะ อยู่แบบชาวบ้านไม่ต้องใช้เงินจริงๆค่ะ มองไปทางไหนก็มีแต่ของกินนะคะ ผักเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเต็มไปหมดเลยค่ะ รอบๆบ้านนะคะ หลังจากเก็บเสร็จแล้วเราก็จะนำมาล้างขี้ดินออกก่อนนะคะ ล้างให้สะอาดสัก 2-3 น้ำนะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างจะเยอะค่ะ เพราะว่าฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนะคะ ดินกระเด็นติดใบเต็มเลยค่ะ
หลังจากล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาน้ำกินนะคะ ล้างซวกอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
หลังจากล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนำมาหยำเกลือเหมือนเดิมค่ะ ทำเหมือนเดิมอีกครั้งนะคะ เราจะนวดขยำไปแบบนี้จนกว่าน้ำเขียวๆเขาจะออกมานะคะ แต่ผักเสี้ยนเขาจะไม่มีฟองเยอะเหมือนต้นหอมนะคะ หลังจากนวดเสร็จแล้วเราก็เททิ้งไปนะคะ น้ำที่เรานวด แล้วเราก็เอาน้ำกินนะคะ ใส่ แล้วก็ล้างๆแกว่งๆในน้ำกินสักพักนะคะ แล้วเราก็บีบคั้นเอาความขิวกับความเค็มออกจากผักนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำกินใส่ลงไปนิดนึง เพื่อให้เกลือที่เราจะใส่ลงไปคลุกละลายนะคะ แล้วก็เอาข้าวเหนียวนะคะ เล็กน้อยตามปริมาณของผักนะคะ ถ้าผักเยอะก็ใส่เยอะค่ะ ละลายน้ำนิดนึง แล้วก็คลุกๆลงไปกับผักนะคะ แล้วก็ชิมเหมือนเดิมเลยค่ะ ชิมให้รสชาติเค็มพอดีนะคะ แล้วเราก็เอาใส่ไว้คนละข้างกันกับผักที่เราดองไปรอบแรกนะคะ
เราดองอยู่ในโหลเดียวกันนะคะ แต่วางคนละฝั่งกันนะคะ
ความเค็มของต้นหอมนะคะ กับความเค็มของผักเสี้ยนจะเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาเก็บเอาไว้ 1 คืนนะคะ เมื่อผ่านไป 1 คืนนะคะ ถึงตอนเช้าเราจะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ ที่เราใช้แช่ข้าวเหนียวค่ะ เอามาผสมกับเกลือเล็กน้อยนะคะ แล้วชิมความเค็มนะคะ ให้เค็มกว่ารอบเมื่อวานที่เราคลุกกับผักเล็กน้อยนะคะ เค็มกว่ากันนิดนึงค่ะ
เมื่อความเค็มได้ที่แล้วนะคะ เราก็เทใส่ลงไปในโหลที่เมื่อวานเราอัดผักเอาไว้นะคะ แล้วก็เขี่ยเขี่ยผักเล็กน้อยให้น้ำซึมลงไปถึงข้างล่างนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปให้ท่วมผักนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาเก็บไว้ในที่ร่มนะคะ
ระยะเวลาขนาดไหนถึงจะเปรี้ยวนะคะ ก็ต้องแล้วแต่อุณหภูมิของแต่ละวันนะคะ ถ้าวันไหนอากาศร้อนนะคะ อันนี้เทน้ำซาวข้าวลงไปตอนเช้า เผลอๆตอนเย็นอาจจะกินได้เลยนะคะ คุณยายท่านบอกว่าอย่างนั้น แต่ถ้าอากาศเย็นนะคะ อาจจะต้องใช้เวลา 1-2 วันค่ะ ให้ลองเปิดชิมดูนะคะ และถ้าชิมแล้วเปรี้ยวพอดีแล้วนะคะ ให้เราเอาเก็บเข้าตู้เย็นไว้นะคะ เขาจะหยุดความเปรี้ยวค่ะ แต่ถ้าเราเอาตั้งไว้ในอุณหภูมิปกติข้างนอกนะคะ ความเปรี้ยวก็จะมากขึ้นนะคะ ทำง่ายๆเพียงแค่นี้เราก็จะมีผักดองเอาไว้กินแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบวิธีการดองผักเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ